ถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถิดพ่อนางเหล่าสนมทั้งหลาย
พระปรมินทร์ คันธมาศ พระไทยของขัด เฝ้าคิด ที่ผม ทำพลาดอะไรที่ผิด หรือเทวา มีกิจเจาะจง ทำให้เสาหลักเมือง ที่คงมั่น นั้นต้องมาพัน ลมพับ ให้ใคร ตั้งยก กลับไม่กลับ สาเหตุไม่ทราบลมส่ง
ทหารไป กล่าวเป่าประกาศ
ขึ้นมาเป็นน้องพี่
มีความ สามารถเข้ามา ถ้าตั้งเสาได้มีกิจดา เราจะนำพา ร่วงพง ราชโอรสมียศศักดิ์ พระที่นั่งทรงรัก ทรงไทย พระที่สาวคอย ตามใจ ฟังอธิบาย บอกบัง แต่สีสุคน ยังคุณคิด ชีวิตเหมือนติดเดิมพัน
อ่าพระเอกคเนศรับรางวัลหน่อยครับ
ใคร ยกเสา ได้ ไม่เอียงสักด้านต้องร่วมเสกสรร ดังประสงค์คงต้องมีผัวแล้วเพราะเกิดเรื่อง เหตุจากเสา เมือง ล้มลง คิดมากเลยนะเพคะ คิดมากเลยนะ
เวลากันสักนิดครับขอบคุณนะครับ มอบรางวัลให้กับ นางเอก ลงป้ายดุษฎีครับ
เสด็จพี่เพคะ น้องเอไม่สบายพระทัยเลย มันก็หลายครั้งแล้ว ถึงจะพยายามเท่าไร เสาเอง ก็ยังตั้งไม่ตรงอยู่ดี
เสด็จพี่ก็ให้ทหารนั้นไปป่าวประกาศว่าใครมีความสามารถ ที่จะตั้งเสาหินหลักเมืองให้ตรงได้
นั่นสิเพคะ
เจ้าไปป่าวประกาศมีใครมาสมัครบ้างหรือไม่ที่จะเข้ามายกเสาหินนี้
พระองค์เพคะไอ้เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพคะหม่อมฉันได้จัดการเรียบร้อยแล้วเพคะ
แสดงว่าอีกไม่นาน ก็คงจะมีคนที่อาสา เข้ามายกเสาหินหลักเมือง
แต่ถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จเสด็จพี่ต้องยกเลิกนะเพคะ
เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย เดี๋ยวมึงคอยดูเจ้าสาวสวยป่ะ
เสียงมีคนมาที่หน้าเมืองไปต้อนรับเขาหน่อยสิ
ได้เลยเพคะพระองค์ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ยมาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เนี่ยนะ มายกเสาเนี่ยแหละ
โอ้ยทางกันเข้าข้างในเลยค่ะหน้าตา
เจอข้างในเลย
ค่ะหล่อมากค่ะเข้าค่ะ
ปวดหัวเลยเจอคนมึงเนี่ย
บอกไปคะ
ใครมากันหรือ
มีคนมาแล้วเพคะ
แสดงว่าเขาอาสาจะมาตั้งเสาหินหลักเมือง
มาแล้ว
เพคะพระองค์
ถึงทุกคนน้องพี่
เพคะ
ถ้าเกิดบุคคลคนใดก็แล้วแต่ สามารถตั้งเสาหินหลักเมืองได้ เจ้าต้องเป็นของรางวัลให้บุคคลคนนั้น
ถวายบังคมพระยะค่ะ เก้าโมงชั้น มาขออาสา ตั้งเสาหินพระยะค่ะ
เจ้าอาสามาตั้งเสาหิน
ใช่พระยะค่ะ
จำไว้ให้ดีนะถ้าเจ้ามีบุญญาธิการจริงสามารถตั้งเสาหินหลักเมืองของข้านั้นได้ตรงได้ ของรางวัล ศรีสุคนน้องสาวเราจะให้เป็นคู่แต่งงาน
รับได้เก้าพระยะค่ะเก้าฉันได้เตรียมตัวพร้อมแล้วพระยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวได้ช้า เชิญเลยท่าน
เชิญเลยใช่ไหม และเสาหินอยู่ไหนวะเนี่ย
แบบนี้
เสด็จพี่เสด็จพี่ลืมเสาหรือเปล่าเพคะ
เอานี้ที่ดื่มเสานั้น แม่นางสนม
เพคะ
ไปนำเสาหลักเมืองออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีเสาแล้วจะยกยังไงพี่ค่ะ
เสด็จพี่ก็ลืมไป ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม อีกไม่นานจะได้ยกเสากันแน่
พบกับเสาหลักเมืองครับพี่น้องรับบทโดยน้องบาสครับนี่ นี่เสาหลักเมืองของพี่น้องไม่ใช่ตลก
เดี๋ยวสิ่งที่เห็นเนี่ยแหละเสาหลักเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูมาเป็นตัวอะไรเนี่ย
เสาหลักเมืองไง
ฮะ
เสาหลักเมือง
มึงคิดได้ไงให้กูไปเป็นเสาหลักเมือง
ทำไมอ่ะ
ใครก็เป็นได้ ทาหน้าดำๆเนี่ยมีใครจำกูได้บ้างไหมเนี่ยเนี่ย ไอ้เพชรหาย มึงคิดกันบ้างไหมเนี่ย ตาเล็กก็เป็นได้เนี่ยท่าหน้าดำไอ้แหบก็เป็นได้ ไอ้ตัวฮาเนี่ยไอ้เพชรเป็นเนี่ยเป็นจีนไอ้ตังเป็นแขก ทำไมไม่กูเป็น กูอยากรู้ใครให้เรื่องวะ
ปนัดดาอยู่ยั่งยืน
ปนัดดาใช้แม่กูวะ
อ้าวเอาแล้ว
เขามาให้เรื่อง
แต่กูก็นับถือเขาไง ใครจำกูได้มั่งเนี่ยหน้าดำๆเนี่ยใครก็เป็นได้ไม่ต้องเป็นต้องเป็นกูหรอกฉากแรกกูเป็นเทวดา
บ่นเลยวะ
มึงลองมาเป็นสาวหลักเมืองบ้างไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนลองกูตั้งคณะอาทิตย์สองแสงก่อน กูจะหาพวกมึงเนี่ยออกมาเล่นลิเกกูจะให้ให้แก้ผ้ากันทั้งคณะ ไอออสอีกตัวนึงเนี่ยไปไหนแล้ววะ แม่งกดไดไอเป่าเอาพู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  เดี๋ยวกูจะให้แก้ผ้านั่งปรับมีกระเจียวโดเลยมึงอะ
เป็นไปก่อน นอนไปเลย
ให้กูนอนอีก
นอนดิเสาหินต้องนอนดิ
ฉากแรกเป็นเทวดา
เออ
ฉากสองเป็นสาวหลักเมืองฉากสามให้กูเป็นเฮียไหม เอาไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนอนเลยนอนเลย ฮะ
ต้องนอนด้วย
นอนเลย ขอได้ชาวงพี่ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก้าวฉันยกเลยนะพี่ค่ะ
เป็นยังไง อย่าได้ช้า
พี่ค่ะ
จะยกได้ไหม
ตัวเล็กแค่นี้ยกไม่ได้แน่นอนไหมคะ
ก็ไม่รู้สิน้องพี่แล้วแต่ว่าบุคคลคนนี้จะมีบุญญาธิการหรือไม่
ไม่สามารถครับ
กูบอกแล้วฮา
นี่นัดกันใช่ไหมเนี่ย
กูปีชงเปล่าวะ
นัด
อะไรครับ
โอ้โหเป็นไงมึงเป็นเสาหลักหินมึงได้รางวัลน่ะ
แต่แป๊บนึง ไอตัวดีๆให้กูเป็นกูไม่เข้าใจเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนกูเอากูมาฆ่า ขอบคุณมากครับ
เรื่อง เนี่ยครับศิลปินยังออกไม่หมดครับเดี๋ยวพบกับน้องเอสน้องเบลนะครับ
มึง มึงจะบ่นอะไรนักหนาล่ะ ไอ้บาส มึงจะบ่นอะไรนักหนาลุงวันรักเขาบอกเนี่ยว่าเวลาซ้อมเสือกมาช้า เยอะเลย เยอะเลย
ยืดดีเหรอ
เออ
อ่า เออ ใครจะนับถือบ้างวะ
เออน่าไม่เล่นไหม
เป็นไงได้ไหม
ขอได้ท้าพงไหมค่ะเก้าท่านยกให้เสาหินตั้งได้แล้วพี่ค่ะ
มันตั้งก็จริงอยู่ แต่มันยังเอียงไปทางขวามือของเรา มันไม่ได้ตั้งตรงนี่ท่าน
โอ้ พระองค์พี่ค่ะแค่ยกขึ้นมานี่ก็หนักแล้วไม่มีใครหรอกพี่ค่ะที่ยกขึ้นมาได้เนี่ยมีเก้าท่านคนเดียวหรอกพี่ค่ะ
ไม่ได้ ตั้งเสาหลักเมืองนี้ต้องตั้งตรง แต่นี่ท่านตั้งขึ้นมาแล้ว มันไม่ตรงเป็นการว่าใช้ไม่ได้ แล้วในสถานที่แห่งนี้
อะไรวะ
ยังมีใครอีกหรือไม่ ที่มีความสามารถและอาสา ที่จะมาตั้งเสาหลักเมืองของเรา
ช้าก่อนพระพุทธเจ้าข้า ขอความของยอดอีกครั้งครับ ครับนี่ครับน้องบุ๊คครับคุณอายุ
คุณตา
ศรีสุคนน้องพี่
เพคะ
เห็นอย่างที่พี่เห็นไหม
เห็นเหมือนกันเพคะ
จ้าแก
คุณตา
เออขอเดชะพุทธเจ้าข้า
เอ้าตานี่มาทำอะไรเนี่ย
เออข้าพระพุทธเจ้าขอ ขอยกเสาหิน จะได้ไหมพุทธเจ้าข้า
โอ้ย
นี่จะมายกเสาหินหลักเมืองนั่นเหรอ โอ้โห
ไม่ยาค่ะ
คุณตาคะ คุณตากลับบ้านไปเถอะนะคะ
ใครอะ ไอ้หลานเหรอ
โอ้
อ๋อ
ทีอย่างเงี้ยเราไวเชียว
เอ้ย กูนอนได้ยัง
เดี๋ยวเอ็นไว้ก่อนเอ็นไว้ก่อน
เอะเอะเอะไปก่อน
นี่ตาสังขารจะเอาไม่รอดอยู่แล้วเสาหินนะไม่ใช่เสานุ่นจะได้เบาขนาดนั้นสามารถยกได้
กูเหรอ เออขอเดชะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอให้กระหม่อม ได้ ทำในสิ่งที่กระหม่อมท่านต้องการเถิดพระเจ้าข้า
เฮ้ย ไอ้แก แรงเดินก็ไม่มีเลยอ่ะพวกไปแก่ตายดีกว่าว่ะ
โอ้ ไอ้หลาน คนแก่คนเข้าเองจะเอาอะไรมากมาย
อ้าว
เสียเวลาว่ะ
ถ้าตาตั้งใจมาแล้วเราก็ฉันเองก็จะไม่ขัดน้ำใจและรู้ไหมถ้าตั้งเสาตรงได้เนี่ยรางวัลจะได้อะไร
ตาก็รู้นะสิ ถ้าเกิดว่ายกเสาหินได้
อืม
ก็ได้เมียยังไงพระพุทธเจ้าข้า
โอ้โห
โอ้ย
แล้วจะไหวไหมเนี่ยฮะ
แล้ว
แม่ของคนนี้นี่มันต้องดูกันเอง
คุณตา คุณตาแก่แล้วนะ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะไหวไหมเนี่ย
สีสุคน
เดี๋ยวก่อนไปข้าพระองค์ด้วยความยุติธรรมผลักเสาลงก่อนไปคะ
เออ
ยกเลยจ้า เอาเลยจ้า เอาเลยคุณตายกขึ้นเลย
เอานอนไปสิฟ้านอนไปดิ
นอนไปดิเฮ้ย
นะคะ
เออกูเป็นได้หมดแล้วทุกตัวกูอะ
เอาถ้าตามีบุญญาธิการจริงสามารถตั้งให้ตรงได้ก็เชิญ
เอาเลยชายชราดูที่ว่ามึงจะยกขึ้นได้ไหมวะ
จะไหวเหรอเพคะ
พี่ว่าไม่ไหวหรอกน้อง
พระองค์จะเสียเวลาเปล่านะพี่ค่ะ
ลองดูสักตั้งหนึ่ง
พี่กลับบ้านไปเถอะนะคะ
อายุปืนนี้แล้ว
เฮ้ย จะยกไหวเหรอวะ
คงจะไม่ขึ้นเป็นแน่
แล้วเสียงสัตว์ อธิษฐาน ต่อเทวา
เสียเวลา
แม่บุญนี้ นำพา เมืองนางไม้ อยากจะได้ น้องนาง เป็นคู่กาย คงจะสม ดังใจ ที่เราหวัง
เราไม่ต้องห่วง คนชราแบบนี้จะมีกำลังสามารถยกเสาหินได้เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยจะเสียเวลานานเว้ยแก รีบเข้า ถ้าดูดูท่าดูท่า
ทุกคนหารู้ไหมว่าชายชราผู้นี้
มีแรงยกหรือเปล่า
เขาคือราชบุตรปิ่นไทย
เสด็จพี่ว่ายกไม่ขึ้น
ผมฉันก็หวังไว้เช่นนั้นแล้วเพคะ
มนุษย์เหยียบหัวกูนะ
ระวังทาของปิ่นแก้ว
มันต้องคนที่มีบุญญาธิการเท่านั้นสามารถจะยกตั้งให้ตรงได้
โอ้โห แค่นี้ก็หอบแล้วพี่ค่ะ
ทุกคนมองเห็นสภาพแล้ว
ไหว
คงคิดว่าเขาไม่มีความสามารถ
โอ้ยไก่ไก่
ที่จะยก
ดูออกท่า
เสาหลักเมืองเอามาตั้งได้
ทำท่าอะไรมันวะ
บทบาทจากพระเอกทองหยอดครับพี่น้อง
ไม่ทันเลยอ่ะ
เฮ้ยยกขึ้นมา
อ๋อต้องตั้งได้ นี่ ทุกคนถึงกับตกตะลึงเลยครับนี่
โอ้โห
เสด็จพี่แทบไม่เชื่อ
ยกได้ไงวะ
นี่มีท่ายกเย้ยตั้งหากครับ
มันยกได้ยังไงวะ
ใช่
ยกได้ไงวะ
ขอเดชะ ข้าพุทธเจ้ายกเสาหินได้พุทธเจ้าข้า
ตั้งตรงซะด้วย
เฮ้ย
นี่ครับสร้างความเสียใจกับพี่นาง
เป็นไปได้ยังไงวะ
เนี่ย
ครับ ที่จะได้ มีพระสวามีเวียยุครับ
เสด็จพี่เพคะ
ทุกคนเนาะ
ถ้าฉะนั้น เราขอทูลลา ฉันไปก่อนนะเพคะ ตาจ๋า หญิงไปก่อนนะจ๊ะ
ถ้าเราเจอกันในห้อง
เดี๋ยว
เออ ท่าน เชิญนิมนต์ตัวเองเข้าโรง หมดหน้าที่
เอออะไรกูเป็นเสาหิน
ก็เชิญดิ
มึงก็เล่นกันไปดิ
ก็ฟังอยู่อย่างนี้จะเล่นยังไงแล้ว เข้าไป หมด
เอ้ยกูหมดหน้าที่แล้วเนี่ย
หมดทางแล้วก็มีแค่นี้
สนุกกันเลย เหมือนแล้วกูมาฆ่า ยึดยาบ้านเกิดกูกูมา บี้ละเอียด